การงานสร้าง
แนม
บอกพี่ฟ้าเนี่ยก็มันไปเห็น
หัวบ่ใหญ่
เดี๋ยวหัวมัน
หัวน้อยๆ หนึ่ง
มาสับ สับบ่ได้บ่บาด
เขี่ย เห็นบ่ นี่เขี่ยมัน นี่ล่ะเขี่ย เขี่ยมัน เป็นขาวๆ แม่ คันมันเป็นขาวๆ จังซี่นี่ มัน อันนี้มัน บ่แต่กดลงไปมันก็เห็นเลยเนาะ แบบมันก็บ่ โอ้ แม่ มันเป็นไปหมด มื้อนี้มันเป็นมื้อ โอ้ มื้อนี้คือเป็นตาหมาน เพราะว่า บ่แต่คนใดเลย เออ นั่นแหละมันเป็นน้ำมันแสลง
พี่ได้เขี่ยมัน ตอนนั้นก็เห็นคือกันนี่ ว่าท่านมีฮอยคน
มันยังดอกมาก้น
โอ้ย อย่างมันทางเทิงเด้อ เขี่ยมัน มันบ่ได้ทางใต้เด้อ ไปหาเต่าเตะ ย่างไป ไป หมุนไป หมุนไป
โอ้ สลับกันก้น เพราะว่าเขี่ยมันเงิน มันบ่ได้เห็นเงิน
โอ้ย สับจ้ะ ได้จัง
โอ้ย แล้วได้ซอยกันเลย
โอ้ ว่าคนคนก็คนไปโลด
พุ่น นั่นเด็ดติ้งนึงมัน
ว่ามันติ้งมัน อ่ะ ตัดหัวแหลกแหกหมาน
เฮ็ดด้วยจะกำลังได้หัวแหลก
เออ กำลังพอ
เสียนนี่มันสิจับ
มันสับเสียดายเด้อ กินซะบ่
มันเว้นแล้วก็ได้
เออ สั่งมาฮอดที่มันเลย
พี่ตามหาคนงาม จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น สืบหาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟน จากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตาทั่วบาร์ทั่วคลับ ไม่ได้นอนไม่ได้หลับ พี่อยากจะพบคนดี หาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมี จากอุดรธานีพี่ไปตามพี่น้องชาย ถึงลำโขงพี่นั่งลงร้องไห้ หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไกลหนีหาย จำจะข้ามลำโขงหาอนงแก้วใจ จะข้ามลำโขงไปหา
ถุงไปใส่ก่อน ถือว่าได้ มันบ่ได้อยู่นี่ดอก นี่เด้ เห็นบ่ ก็ได้หลายคือกันล่ะ ว่าติ เออ เฮ็ดได้ออกสื่อได้ว่าติ ได้หลายโลเลย มันก็ไปเรื่อยๆ เห็นบ่ เราคนอยู่ แม่อ้อยเด้อ เราเฮ็ดจอดๆๆ
เอาหำหมา
โอ้ เปรียบเทียบใส่แนวอื่นแน่
โย่
ได้เอง แต่ว่ามองไปมีหัวเสือ
หัวเสือ อันนี้ว่าสิไล่มันหนีอยู่นี่ ไปหาเคียทางใดกูว่า
เดี๋ยวมันลงใส่บ่ มันหมูแล้ว นี่ อันนี้ ของที่สัตว์ มันลงนี่นะ ว่าสิบ่ได้ บ่สิ แต่ค่าเสียมบ่พุ
ดวงละ 70 บ่มีเด้อเนาะ นี่ กันมากลนตัว มัน
เสียน
มันเกิด มันคือเนี่ย พอบางเฮ็ดหมานี่นี่
บ่แม่นดอกนี่ มันเสียมัน มันเสีย
เบิ่งไปหาเสียมัน มัน
นางก็เปล่า มันบ่แม่น เสียตัวนี้
จักแล้วก็ปั่นอยู่หม่องเก่าอะ
หาเพิ่นเบิ่งว่ามันเป็นหยัง เออ แล้วกูมันออกก็มางานกฐินเขาสิได้ เสียงเรือไป
บ่เป็นหยังนะคนงาม แค่ได้ถามถึงความเป็นไป แค่ได้ใส่ใจ ในเรื่องที่เธอบ่ฮู้สา ได้แอบฮักเธออยู่เรื่อยไป ไผสิว่าจั่งใดก็ตามซ่าง ได้คุยกับน้องบ้าง บางเวลาที่เธอท้อใจ